สวัสดี ถ้าคุณอยากรู้เรื่องของผม ก็ตั้งใจฟังให้ดีล่ะ
คอราโด เฟโรซี เกิดในเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี และได้จบการศึกษาจากราชวิทยาลัยศิลปะแห่งนครฟลอเรนซ์ในสมัยรัชกาลที่ หก ท่านได้เข้ามารับราชการในประเทศไทยจนถึงอพศ สองพันห้าร้อยแปดสิบหก เนื่องด้วยเหตุสงครามโลก ทำให้ท่านต้องเปลี่ยนสัญชาติและใช้ชื่อ ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี นอกจากนี้ท่านยังได้รับมอบหมายให้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนประณีตศิลปกรรม หรือมหาลัยศิลปากรในปัจจุบัน ผลงานสำคัญของท่านคืออนุสาวรีย์ในหลายแห่ง เช่น อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี และพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นต้น พร้อมทั้งถูกยกย่องให้เป็นบิดาแห่งศิลปะสมัยใหม่ของไทย งานรำลึกศิลป์ พีระศรีจัดขึ้นทุกปีในวันที่ สิบห้า กันยายน เพื่อระลึกถึงศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ผู้เป็นบิดาแห่งศิลปะร่วมสมัยไทย และผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร